สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Jamiie แล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวน้ำหอมที่ หลายๆคนน่าจะชอบนะคะ ก็ Christian Dior นะคะ Fève Délicieuse นะคะ หรือที่เขาแปลว่า Delicious Beans นะคะ หรือแบบเขาแปลว่าแบบถั่วที่มีความอร่อยอะไรเงี้ยนะคะ คือ Jamiie พูดภาษาฝรั่งเศสไม่เป็น <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาต้องออกเสียงยังไงนะคะ Jamiie ก็จะเรียกตามภาษาฝรั่งเนี่ยค่ะ คือ Fève Délicieuse นะคะ ก็คือ ตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำหอมที่ออกมาตั้งแต่สมัยที่ Dior เขายังใช้ชื่อว่า Privé Line Collection นะคะ จนตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Maison Christian Dior แล้วนะคะ ก็คือตัวนี้ที่เมืองไทยเคยมีขายนะคะ แต่ Jamiie ไม่ได้ซื้อที่เมืองไทยค่ะ Jamiie ซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ คือ 2 อันนี้เลยนะคะ ซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ ราคาที่ญี่ปุ่นน่าจะถูกกว่าที่ไทยแบบ 2-3 พันประมาณเนี้ยค่ะ Jamiie จำราคาเป๊ะๆไม่ได้ แต่ว่าสมัยก่อนเมืองไทยเคยมีขายแล้วก็เลิกขายไปแล้ว แล้วก็เหมือนตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วนะคะ คือเหมือนในเอเชียตอนนี้เหมือนจะตัวนี้จะหายากนะคะ คือตัวนี้ตอนนี้ Fève ตัว Fève เนี่ยค่ะที่เห็นที่ไทยคือจะมีแต่เป็น candle นะคะ คือเป็นเทียนหอมนะคะ กลิ่นก็ คล้ายๆกับตัวน้ำหอมเลยค่ะ คือตัวนี้นะคะมาพูดกันเรื่องกลิ่นดีกว่านะคะ ตัวนี้เนี่ย เขาเป็น gourmand นะคะ ก็คือเป็นน้ำหอมที่ออกแนวแบบอาหารหวานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตัว top note ของเขาเนี่ยคือเวลาฉีดเนี่ย Jamiie จะไม่ค่อยชอบ top note ตัวนี้ ตัวนี้ top note เขาจะมีกลิ่นความแบบ แปลกๆเคมีของเขานิดนึงอะค่ะ แบบประมาณ 30 วินาทีอะไรประมาณนี้แล้วก็จะหายไปนะคะ เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีความเป็นลาเวนเดอร์นะคะ มีความเป็นเบอร์กามอตนะคะ ตัวโน้ตของเขาแล้วก็จะมีเชอร์รี่ jasmine นะคะ แล้วก็ตัว base ของเขาก็คือจะมีtonka bean วานิลานะคะ cacao praline benzoin นมนะคะ แล้วก็ซีด้าแล้วค่ะ แล้วก็ตัว leather นะคะ หรือหนังนะคะ คือตัวเนี้ย Jamiie ชอบตัวแบบ middle note ของเขามาก คือ Fève เนี่ย Jamiie เป็นจะไม่ชอบตัว top note กับไม่ชอบตัว base note เท่าไหร่ คือ base note ของเขาว่ามันจะออกแบบ leather จริงๆ คือมันจะออกแบบ หนังหนังแต่ก็แบบไม่ได้หนังแบบเหมือนเป็นน้ำหอมที่แบบเป็นน้ำหอมหนังนะคะ แต่มันจะมีความแบบ หนังหนังไม้ไม้นิดนึงอะไรประมาณเนี้ย คือพอมัน die down แล้วมันจะออกแบบแนวนั้น แต่แบบ Jamiie ชอบตัว middle ของเขามาก ซึ่งตัวเนี้ยเป็นน้ำหอมที่ติดนานมากนะคะ คือติดประมาณ 6-8 ชั่วโมงได้ คือช่วงนี้ Jamiie จะชอบฉีดตัวนี้ตอนเข้านอนอะไรเงี้ยเวลานอน Jamiie จะฉีด Fève อะไรเงี้ย คือมันจะมีความแบบ หอมละมุนอะไรอย่างเงี้ย มีความแบบเออน่ากอดอะไรอย่างเงี้ย คือมีความแบบช่วยให้เราแบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือตัวเนี้ยคือฉีดได้ทุกโอกาส คือเป็นยูนิเซ็กซ์นะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แล้วก็ตัวเนี้ยคือ Jamiie รู้สึกว่าแบบถ้ามีความพกได้ค่ะคือจะพกไปฉีดเวลาที่แบบอยากได้ความ middle note ของเขาไง คือพอ middle note มันหายไปแล้วอย่างเงี้ย ก็จะแบบรู้สึกว่าอยากได้ตัว middle note มากกว่า ก็คือจะพกไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือขวด 125 ml นะคะ อันนี้คือขวด 250 นะคะ ซึ่งนี่คือแบบ ใช้มาน่าจะประมาณ 3-4 ปีแล้วค่ะ คือใช้ไปแค่นี้ ขวดนี้น่าจะอยู่กับ Jamiie ไปอีกแบบนานนะคะ ก็คือจะเหมือน Dior ทั่วไปเลยนะคะ คือขวดก็จะเป็น magnet นี้นะคะ นี่นะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือถ้าเพื่อนๆจะหาซื้อกันเห็นว่าในอเมริกานะคะ คือตามเว็บไซต์ก็ยังซื้อได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าที่ฝรั่งเศสก็ยังหาซื้อได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคือก็อาจจะหายากนิดนึง แต่ว่าแบบ เป็นน้ำหอมที่แบบ อยากให้ไปลองดูนะคะ คือ Jamiie ชอบมาก คือถ้าเป็นคนที่เป็นชอบสาย gourmand นะคะ ชอบแบบชอบ tonka bean นะคะ ชอบความแบบ tonka bean หรือว่าจะเป็นสาย amber หวานๆหนักๆอะไรเงี้ย ก็น่าจะชอบ Fève เพราะ Jamiie มองว่าตัวนี้มันก็จะมีความแบบไม่ได้หวานมาก แต่ก็จะมีความแบบน่าค้นหาลึกลับซับซ้อนนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ จะมีความแบบ powdery นิดนึงนะคะ คือจะมีความแป้งๆด้วยนะคะ คือถ้าคนที่มีความชอบ powdery เนี่ย ก็น่าจะชอบ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบ powdery ก็ ต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะด้วยความที่มันมีวานิลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันจะติดออกแป้งๆหน่อยนะคะ ยังไงก็ไปลองดูกันนะคะ ใครอยากได้น้ำหอมรีวิวตัวไหนก็บอกได้นะคะ ก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย